ซอยจุค่ะซอยจุ ผู้ได้สิซอยจุบัดนี้นะ
ไอ้เม่
เด็กๆกินไหม เอ้าอ้าปาก
เจ๊ดูสวนผักเสียน
หึ
สวนผักเสียน
มาเสียงผู้ใด
ยายพา
ขาย ขายแต่เสา
เราขันเองอ่อนๆเราปลูกอะมันอ่อนนะเราปลูกเองเราหว่านเองเรา
บะ
รับของขวัญ Welcome Gift
ถุงละสิบได้นี่นะ
เลือกเครือข่ายที่ต้องการ
ผักเสียน
ใส่เบอร์มือถือ
ผักเสี้ยน
แล้วคลิกชำระเงินในราคาศูนย์บาท
เมื่อวานนี่ว่าท่านได้สมแล้วว่าเราเราบ่เอาขายมื้อนี้นะสมแล้วเราเอาขาย เราบ่เอิ้นใจแม่แต่ก็เราสิเอิ้นว่ากูว่ามึงกินบ่ได้กูก็บ่เอิ้นได้ว่าซั่น
หนาวๆแบบนี้ย่างเนื้อเด้อจ้า
ปัญหาเมาเศร้าเมาลืมเลยบ่จัก
โอ
เราก็ลืมแล้วเว้ย้
บรรยากาศให้
เวลาจับ เอาในเด้อขีดมันฮ้อนจับไปตำเลย
มื้อนี้มันบ่ร้อน อากาศมันหนาว จับ จับเข้าไปก็บ่ร้อน
เย็นเดี๋ยวนี้เอาเสื้อหน่าได้อะไรมาอีกแล้ว
ปาดปาดบ่กว้างมันบ่ออก
จุ่มเลย
เจ้าสิหาตำกับขวดเดิมได้
เอ้ยก่อยปลูกสองเทื่อล่ะ
ร้อนติ <coughs>
เอาเจ้าของภูมิใจนำเสนอเนาะ
เอาพอแล้ว เออ เทลงเออเลย เป็นก้อน
สิบ่คนได้บัดนี้ บุญตาบุญอะไรบ่มีใครอยากเด้อบัดนี้
โอ้ เนื้อย่างฮ้อนๆจ้า
จ้ะ จ้ะ
หน่อยหนึ่ง
เออขันซีมพ่อละจักไว้ สิขัวนะจักหน่อย
ใส่แล้วบ่
ปวดก้อนเลยแล้ว
แผนกลาบ
บ่อีแม่สิเอาแบบบ่เผ็ดนะ
เอา
เอาแบบบ่เผ็ดจักหน่อยเตรียมนะนะ
ปรุงแล้วบ่ ปรุงแล้วบ่
ปรุงแล้วแต่ว่าเครื่องยังบ่ครบนะ
มันเละนี่
อ๋อ บ่ทันใส่ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วบ่ทันพอ
ข้าวคั่วบ่ทันใส่บ่ทันพอ
พริกก็ยังบ่ทันเผ็ดเฮ็ดแบ่งให้แม่ก่อนเราจั่งเติมเอา
อืม โอ้ทำอีกก็สิบแถวสิบ
จิ้ม
บ่ทันใส่หอดอันนั้นผักหอมซีมล่ะ
เออ
ซีมโลดหนึง
ชิมเอารสชาติซื่อ
ซิมแล้ว
ซีมรสชาติหนึง
แบบ อ่ะซิมให้เบิ่งดู ซอยจุนั่นน่ะนะซอยจุอ่ะซิมดู
ยกจานใช่เลย
อืมแซ่บปะ อืมโอ
พ่อเบิ่ง้
แซ่บแซ่บอีหลี
พ่อเบิ่งน้ำลาวคือหยังนี่
เอออื่นน้ำลายเอือกหิวข้าวยามมื้อคืน
เออบ่บ่ได้บ่ได้กินกันพ่อได้เบิ่ง
หั่นเหรอบ่ทันได้หั่น
ใส่ผักหอม
เบิดแล้วว่าประกอบ นะ
อะไร
ไม่พูด
ยัง
บ่กูนึง
ไปเก็บเอาไหม
กดมา มะกอก
ครับ
อยู่หัวท้องตู้เย็น
เออ แยกใส่แยกเด้อนึงจะตักใส่ถ้วยหน่อยเธอน่ะ
เฮ็ดหยังใส่นี่เหรอ
เออ
ใส่หลาบนะบ่
อืมลาบลาบเด้อมื้อนี้เอาบุญ มื้อนี้ก็สิเข้าดาวตั้งแต่ยามกะเว็นจนฮอดยามมื้อคืน
ตอนแรกหมูกระทะบ่
เบิดมือ
ตอนแลงหมูกระทะเด้อ ตอนแลงหมูกระทะ
แบ่งมาให้แม่ก่อนบ่เผ็ด
อืม
ตัวนี้บ่เผ็ด
ขอสปายสัก
เดี๋ยวหมอ
ใส่อัน
อืมโอ
พ่อเบิ่ง้
แซ่บแซ่บอีหลี
พ่อเบิ่งน้ำเล่าคือหยังนี่
เออ อื่นน้ำลายเอือกหิวข้าวยามมื้อคืน
เออบ่บ่ได้บ่ได้กินกันพ่อได้เบิ่ง